สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมก็ช่วงนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับที่อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่าไปหาช้านะครับก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่า สองสาม วันที่ผ่านมานะครับผมทำ โอ ที นะครับพี่ๆเนาะวันนี้วันนี้ก็มาทำ โอ ที นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็มาทำ โอ ที นะครับอาจจะตอบคอมเมนต์พี่ๆช้านะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็หลุดมาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผมเนาะถ้าใครยังไม่แน่ใจในแนวทางนะครับก็ไม่ต้องตามผมเนาะก็รับชมให้กำลังใจกันก็พอนะครับผมเพราะว่าแนวทางก็ผมก็ทำตามสูตรนะครับพี่ๆนะครับแต่ว่าแนวทางหวยรัฐบาลลาวช่วงนี้นะครับก็ เหมือนเขาไม่ออกตามสูตรที่เราให้ไปนะครับก็เดี๋ยวลองทำไปสักพักนะครับถ้าเกิดยังไม่ใช่นะครับก็อาจจะ เปลี่ยนแปลงสูตรนะครับเปลี่ยนแนวสูตรที่คิดคำนวณนะครับผมเนาะก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก็ตรงกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับวันนี้เนาะนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางนะครับที่ผมจะให้ไปวันนี้นะครับผม ก็จะมีนะครับ เลขหนึ่งนะครับผม เลขสี่ เลขเจ็ด เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขสองนะครับพี่ๆเลขศูนย์เลขสี่เลขเจ็ด เลขสองเลขหนึ่งเลขเก้านะครับสลับเลขเด่นตาราง ในงวดนี้นะครับ ส่วนเลขชุดเด่นสามตัวนะครับสำหรับในงวดนี้ก็จะมีนะครับ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสองสี่ สี่เจ็ดเก้า แล้วก็สี่ศูนย์สองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับเลข เด่นชุดสองตัวนะครับเลขเด่นชุดสองตัวก็จะมีนะครับ สองหนึ่ง สองสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งเก้านะครับผม ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับพี่ๆนะครับที่ทำงานนะครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับ สำหรับนะครับผม เลขเด่นตาราง นะครับในงวดนี้นะครับ ที่ผมจะเน้นให้นะครับ อาจจะมีเสียงฝนรบกวนนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับผมผมให้ไปที่ สองนะครับผม แล้วก็ สี่นะครับ ส่วนเลข สามตัวนะครับผมให้ไปที่ เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็ สี่ศูนย์สองนะครับผม ส่วนเลขเด่นชุดสองตัวนะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์สอง แล้วก็ เจ็ดสองนะครับผม ส่วนตัว ส่วนตัววิ่งลูดนะครับพี่ๆวิ่งลูดในงวดนี้นะครับ ผมให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่ๆ นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับผมฟันไปที่สี่นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า เสียงฝนเริ่มมาแล้วนะครับ รบกวนแล้วนะครับ เพราะว่าเสียงดังมากนะครับพี่ๆ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ขอให้มาตัวเน้นแล้วก็ขอให้ปังๆนะครับ แตกสามตัวนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ